เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว IOSNxGaming กันทุกคนเลยนะครับ เราก็กลับมาพบกันในเกมที่ชื่อว่า นั่นเองนะครับผม ARK อะไร Evolve อะไรสักอย่างนะครับ เป็นเกมที่ผมแบบ คือไปดูคนเล่นมาเนี่ย แล้วแบบรู้สึกว่า อยากเล่นมากนะ เป็นส่วนหนึ่งในการที่ทำให้ผมเนี่ย ต้องการที่จะซื้อ พี ซี ใหม่มาเลยนะครับ ก็ตอนนี้ก็ หลังจากจัด พี ซี ใหม่มาแล้วก็เกมก็ลดราคาพอดีนะครับ ลดมาเหลือ สามร้อยสามสิบ กว่าบาทนะ ก็ยังไงก็คุ้มอยู่แล้วนะเกมนี้ แล้วพอได้มาเล่นนะ ผมก็ได้ลองทดสอบไปแล้วนะครับ ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงนะ ลองเล่นดูว่ามันเล่นยังไงก็ โอ้โห บอกเลยว่าเกมนี้มันใช่สำหรับผมมากๆเลยนะ ผมชอบมันมากๆเลยนะครับ ถ้าสำหรับพวกเสียงพวกอะไรเงี้ย บางทีผมทำแต่คลิปฟีฟ่าใช่ไหมครับ มันก็จะไม่ค่อยมีเสียงอะไรให้เพื่อนๆฟังเท่าไหร่นะ ก็ถ้าเรื่องเสียงมีปัญหายังไง เดี๋ยวก็จะปรับปรุงกันไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็สำหรับเกมนี้เนี่ย ถ้าเพื่อนๆคนไหนแบบมีข้อมูลเด็ดๆอะไรเงี้ยมาแนะนำผมไม่สามารถ สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับ แต่ว่าก็โอเค ผมอยากให้เพื่อนๆดูอย่างสนุกนะ อันนี้ผมก็เล่นคนเดียวก่อนนะ ผมไป ผมก็ติดตามหลายคนที่เล่นมานะ ผมนั่งดูเนี่ย นั่งดูก็สนุกแล้วนะ เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยงู มาไงเนี่ย ตายดิอย่างเงี้ย เรียบร้อยครับ มันมีงู มันมีจระเข้นะ โอ้โห ผมนี่แบบ ผมนี่เงิบเลยนะ ตัวอยู่ไหนวะเนี่ยทีนี้ เมื่อกี้จะพูดว่าอะไรเนี่ย ลืมเลยอะ แล้วมาเกิดไหนเนี่ย ผมจำที่เกิดตัวเองไม่ได้นะครับ โอเคพอดีเลย อย่างนี้ก็คือ เริ่มใหม่หมดนั่นเอง ก็ถือว่าเป็นฤกษ์ดี ให้ <laughs> เพื่อนๆดูว่าผมก็จะเริ่มใหม่นะครับ ขออัพเป็น เริ่มมามันต้องเป็น สตามิน่าเนาะ มันไม่ได้เริ่มนี่ ผมก็เลเวล เลเวลสักเลเวลหนึ่งแล้วอะ อ่ะ ต้องมีเตียงนอนนะ จะได้กลับไปที่เดิมได้นะครับ เท่าที่ผมจำไม่ผิดนะ มีเตียงนอนแล้วมีอะไรอีก อ่ะ อันนี้น่าจะเป็นพื้นนะครับ โอเค พื้นไว้สร้างบ้านเนาะ โอเค อัพไม่ได้แล้ว มันเดินอะไรแถวนี้เนี่ย เดี๋ยวจัดเลยขอเนื้อหน่อย โดโด โอ้โห แค่นี้ตายเหรอ โดโด นี่ลืมดูเลยว่าในตัวมันมีอะไรนะครับ ไม่มีนะ เฮ้ย อะไรมา อะไรมาอีกอะ ผมว่าเดินไปทางซ้ายเรื่อยๆเนี่ย น่าจะเป็นทางเดิม เฮ้ย ตัวนี้ เฮ้ย ทำไมมันกัดแรงอย่างว่าตัวนี้ โอ้โห ตายเอาตายเอาเลยนะเนี่ย โอ้ย ผมน่าจะอยู่โซนหนึ่งนะ โอเค ถ้าจำไม่ผิดนะ ขอลองเล่นคนเดียวก่อนนะครับ ค่อยๆสร้างไปคนเดียว เพราะผมรู้สึกว่า อะไรเนี่ย ก็เจองูดิ ไอ้เข้ โอ้ ผมยอมตายดีกว่า ยอมตายไปเกิดโซนสองดีกว่านะครับ มัน auto attack นะ มา มา ไอ้เข้มา มา มา ไหน เจ๋งเหรอ เจ๋งเหรอ โอ้โห เจ๋งจริงครับผม ไม่ได้พูดเล่น โอเค โซนสองเนี่ย น่าจะเป็นโซนของเราแหละ เราต้องรีบ ไปเอาของของเราคืนมานะ เฮ้ย มันตรงไหนวะเนี่ย อ่ะ ตาย เอายอมตาย ยอมตายจังหวะนี้ ตายมากๆเป็นอะไรไหมเนี่ย ปัญหาหลักใหญ่ของผมนะคือ เฮ้ย ผมไม่รู้ว่าผมไปเกิดโซนไหนนะครับ อ่ะ เวสหนึ่ง ตะวันตกนะครับ คุ้นไหมเนี่ย คือ ผมว่าไม่ใช่แน่นอน ตายครับ ต้องยอมตายครับ อัดเลย การตายมันต้องอัด อือหือ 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 อื้อหือ โอ้โห มีไลโน่มาด้วย นอต นอตไม่ใช่ น่าจะเป็น เวสโซนสามเนี่ยครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ อ่ะแล้วก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ผมก็ อุ้ยใช่เลยอะตรงเนี้ย เอ้ย AirDrop โอเคนะครับ ไปที่ AirDrop ก่อนนะ เราค่อยมาเริ่มจัดแจงทำนู่นทำนี่กันใหม่ โอ้โห เมกาโลดอนแน่เลย กลับครับ กลับ ต้อง จังหวะนี้ต้องเดินอ้อม เฮ้ย อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ คือผมก็ไม่ค่อยเห็นคนเล่นเกมนี้ แล้วก็แคสลง YouTube มานานพอสมควรแล้วนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันอัปเดตกันไปถึงไหนแล้วนะ แต่จังหวะนี้ก็คือ มันลดราคานะ แล้วก็ผมก็ พี ซี ผมก็สามารถเล่นได้แล้ว แล้วก็ถ้าถามว่าเล่นแล้วเป็นไง ผมบอกได้เลยว่าตอบโจทย์มากนะครับ ตอบโจทย์มากครับ ปิรันย่ากัดตายนะครับ เมกาปิรันย่าด้วย Come on airdrop โอ้โห ไกลกว่าเดิมอีก จะไปเอายังไงล่ะครับเนี่ยโอเค ไว้ค่อยไปเอาเมื่อพร้อมดีกว่านะ ตอนนี้มาตั้งต้นกันใหม่ดีกว่าครับ อ้าว ก็อย่างที่พูดค้างไว้นะ ผมก็ โอ้ ตรงนี้น่าจะ work นะ เดี๋ยวดูก่อน มันไม่ค่อยมีหินเนี่ยแหละ โอเค ตรงนี้ได้นะ แต่ตัวเนี่ย ตัวพ่นพิษนี่ ต้องระวังนะครับ โอเค ตั้งหลักตรงนี้แหละ หลักๆที่ผมดูเลยนะ แรกๆก็จะเป็นของเบลิเฟอร์นะครับ อันนี้ก็เล่นกันสนุกดีนะ มีแบบเล่นกับเพื่อนได้แบบ กวนโอยมากนะ แล้วก็มีสกิททีวีนะ อันนี้ก็ออกแนวตลกตลกหน่อยนะครับ แบบเบลิเฟอร์ก็จะดูแบบจริงจัง ดู ดูแบบมีสาระนิดนึงนะครับ สามารถแบบช่วยให้เราเล่นได้ช่ำชองขึ้นนะ แต่ตอนนี้เขาก็ไปเล่นเกมอื่นๆกันแล้วนะ ผมก็มาเก็บตก ของลดราคานะ โอ้โห เราก็ตอบโจทย์มากเลยเกมนี้ผมชอบมากเลยเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เอาอีกแล้ว โอ้โห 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 ชีวิต เพราะชีวิต เฮ้ย คือไม่ไหวแล้วนะ หลายทีแล้วนะ โอ้ จังหวะนี้ตั้งตัวไม่ได้เลยเนี่ย อ่ะ แฟนกันก็อัดเลย มาสู้กันมา ขอเนื้อก่อนจังหวะนี้ หลักๆเราต้องมีแคมป์ไฟก่อนนะครับ ตัวไปไหนอ่ะ อ๋อ อย่ากระเด็นนะครับ อย่ากระเด็น เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว มีอะไร โอเค เราต้องคราฟแคมป์ไฟนะ ซึ่งเราต้องการ craft สิบสอง ฟลินต์ โอเค งั้นเราต้องมีไอ้นี่ก่อน เป็นอย่างแรกนะครับ หิน หินไม้ แล้วก็ trash โอเค หินก็เก็บอย่างนี้นะครับ เอาที่จำเป็นก่อน เร่งด่วนนะ เอา เอาไปตัวไอ้นี่มา โอ้ เข้าใกล้ ข้างในไม่ได้เลยนะนี่ ชีวิตมันโหดร้ายเหลือเกิน เอาละ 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 เราน่าจะได้ กดแบบนี้ไปเลยนะครับ นะ ยังไม่ได้หรอ trash อีกหรอ trash มันก็ต้องไปชกต้นไม้ เฮ้ย ตรงนี้หินเยอะนะครับ ผมจะ ผมจะพยายามอยู่แถวนี้นะ เพราะว่าหินเยอะเนี่ยนะครับ ตอนแรกที่ผมเล่นแล้วไปเกิดเนี่ยหินมันไม่ค่อยมี ต่อยจนตัวเองจะตายอยู่แล้ว แต่เพิ่งเจอตัวอื่นนะ โอ้โห กระดูกแตกนะครับ จากการที่ผมไปศึกษามาแล้วก็ จากการที่ผมดูหลายๆคนเล่นมา ถ้าเลือดเราเหลือน้อยเนี่ย โอ้ตรงนี้มีให้ฟาร์มพอสมควรนะ อ่า เราเจอที่พักที่แบบเหมาะสมแล้วนะครับ ถ้าเลือดเหลือน้อยกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กระดูกเราจะแตกนะ โอเคครับ ตั้งแคมป์ตรงนี้นะครับ โอเคว่าแล้วนะ มันต้องมีไอเทมสักชิ้นก่อนนะครับ มันถึงจะ เฮ้ย ตรงนี้ปลอดภัยนะ ต้องมีไอเทมสัก ได้ปะเนี่ย เหมือนมันใหญ่ไปเอาเล็กๆอะ อ่ะ อันนี้ก่อน เพื่อเอาฟลินต์นะครับ ฟลินต์มันจะสร้างพวกขวาน พวกกองไฟได้นะ จำเป็นมากเลยนะครับ ฟลินต์เนี่ย ทำไมผมเห็นคนอื่นเล่นมันแบบหินมัน ลอยกระจุยกระจายไดโนเสาร์ตายทีนี่คอพับ ตัวบินอะไรเงี้ย เท่าที่เคยเห็นนะครับ โอเคเราจะคราฟทุกอย่างขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ หลังจากที่ตายไป ตอนนี้ก็ต้องเร่ง ทำไอ้นี่นะครับ ทำอาหารนะ Stone เมื่อกี้ไม่ได้ตีหินเลยไงวะ อ่ะ ให้ดูตัวของผมนะ โอ้โห ไม่ตายนะครับ โดนขนาดนี้ไม่เป็นไรครับ อ่ะ บดบังทัศนียภาพของเรานะ อ๋อ ตีแล้วจอไม่ต้องสั่นได้ไหม เดี๋ยวเพื่อนๆอ้วกนะ ใกล้แตกแล้วครับ หมายถึงอาวุธนะ เรียบร้อยอาวุธแตก คราฟใหม่ก็ง่ายๆนะ กดย้ำไปที่ เลขหนึ่งนะครับ หยิบมาซัดต่อนะครับ คือจริงๆก็อยากเล่นหลายคนนะ แต่ว่า มันก็เป็นปัญหาหนึ่งของผมเหมือนกันนะ คือยังไม่มีเพื่อนเล่นนะครับ แล้วก็ ถ้ามีเพื่อนเล่นมันก็อาจจะมีปัญหา ขึ้นมาได้อีกนะ ผมเห็นนี่แกล้งกันอย่างมันเลยนะ การไปตีนี่ไม่ได้สโตนเลยนะครับ เราต้องเดินเก็บเอานะครับ เดินต้องดูดีๆด้วยนะ โอเค ตรงนี้มีแต่สัตว์กินพืชนะ ไปไกลนู่นถึงจะมีเป็น ตัวพ่นพิษนะครับ หนาวแล้วนะหนาว ไอ้ความหนาวไม่ต้องกลัวนะ มันแค่ทำให้เรา เลือดลดนะครับ ก็ เลือดลดก็ตายครับ แค่นั้นเอง ประเด็นคือกลัวจะ จะจำที่อยู่ตัวเองไม่ได้นะ นี่คือประเด็นหลักเลย เฮ้ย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  มาไงวะ หลบก่อน ไม่อยากตายอีกแล้วนะ ตรงไหนที่เราจะตั้งถิ่นฐาน ดูดิ แค่นี้ผมยังจำไม่ได้เลย ชอบตรงนี้เพราะว่าหินมันเยอะดี วนไปวนมาเนี่ยเดี๋ยวได้เจอไอ้ ตัวพ่นพิษนั่นไง น่าจะตรงนั้นแหละ ตรงที่มันยืนเนี่ยผมจำได้ละ โอเคเราเข้าไปลึกหน่อยเนี่ยเอาตรงนี้แล้วกัน ครับมันตรงนี้เลยนะ หอกนี่ขาดอะไรขาดไม้นะครับ โอเคเราต้องมีความเร็วนิดนึง โอเคเนื้อหก เราต้องการไม้พอสมควรเลยนะเนี่ย ตัวนั้นไปไหนละ เก็บไม้ก่อนครับ ถามว่าทำไมถึงอยากเล่นคนเดียว ผมก็ไม่ค่อยอยากไป ฟาดฟันกับใครเท่าไหร่นะครับ อยากจะเล่นแบบ ไงอะ ไปสู้กับไดโนเสาร์ สร้างบ้านทำของอะไรเงี้ย พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จับสัตว์อะไรเงี้ย เอาแค่นี้ผมก็ฟินแล้วนะ การไปแบบ สู้รบกับคนอื่นนี่อาจจะ เกินความสนุกของผมไปนิดนึงนะ ไม่สามารถจริงๆนะครับ อาจจะไม่ได้แบบ ต้องการขนาดนั้นนะ ไม่อยากปะทะขนาดนั้นนะ โอเคเรามีหอกแล้ว อ้าวไฟดับ ก็มีเนื้อเน่าแล้วอ่ะ นี่ trash อย่างเยอะเลย แต่ trash มันจะหมดไวกว่า ไอ้ที่เป็น brush นะครับ เอ้ย wood wood ไม่ใช่ brush เจ้เอามา เนื้อเน่า drop ไป โอเค เฮ้ย เหมือนว่าเราจะหิวนะ แต่ทำไมเราไม่หิว สี่จุดสี่ ทำไม ทำไมมันไม่ขึ้นว่าท้องเราหิว เฮ้ย เดี๋ยววิ่งแบบนี้ดิตกใจ เฮ้ย เฮ้ย เป็นไรเฮ้ย ใจเย็น ใจเย็น อย่าสั่น อย่าสั่น เจอ เจอผีมาแน่เลยนะ นั่นไง นั่นไง มาปะทะแล้วจริงๆด้วย เรามีอันนี้ มีหอก เราไม่กลัว โอเค รอดไปนะครับ อยากจะไฟกับไอตัวนี้นะ แต่ เฮ้ย เฮ้ย มันชอบเราเรื่องไง แต่ยังไม่คิดไฟแล้วกันนะครับ โอเค เราไปหาเนื้อกันนะ ตอนนี้ก็กินให้อิ่มก่อนนะครับ หาเนื้อไม่ต้องหาจากไหนนะครับ นี่เลยครับ อุตส่าห์ไปช่วยมันมานะ แล้วก็มาฆ่ามันจนได้ มันก็ตายไปเรียบร้อยแล้ว พัง พังก็คราฟใหม่ พอคราฟเราจะวิ่งได้ช้าลงนะครับ ที่มีเป้านี้เพราะผมสร้างห้อง เอ้ย มันเรียกว่าอะไรอะ สร้างแผนที่เล่นเองคนเดียวที่มันแบบ มีเป้าเล็งให้นะครับ ก็จะพยายามทำอะไรให้มัน รวดเร็วนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่เบื่อนะ แบบ อะไรวะเอาแต่ฟาร์มอะไรเงี้ย ตอนนี้เอาแค่ สร้างเตียงนอนไว้ก่อนนะ เราจะได้เลือกจุดเกิดได้ครับเวลาตายนะครับ เราก็จะต้อง พรุ่งนี้เราก็จะไปล่าสัตว์กันนะครับ เดี๋ยวก็จะตัดไปตอนเช้าเลยแล้วกัน โอ้ พระจันทร์สวยงามนะครับ วิวกลางคืนก็สวยงามดีนะ เกมนี้แบบ มันก็ค่อนข้างจะเวอร์วังดี แล้วก็มีไอเนี่ยที่ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไร มันเหมือนแบบ ผมเคยดูมันเหมือนกลายเป็นที่คราฟของอะไรสักอย่างนะ เอาของแบบแรๆ drop จากบอสเนี่ย ไป craft นะครับ โอ้ airdrop ไปตกอะไรตรงนั้นล่ะ โอเคครับ ตอนนี้ก็เช้าแล้ว เราจะ ไปล่าสัตว์กันนะครับ แต่เหมือนผมจะไม่ได้ ติ๊กไว้ให้ดูว่า ตัวผมเองอยู่ตรงไหนนะ เนี่ย ดูแล้วมันดูไม่ออกเลย กลัวจะลืม ทางกลับนะ มาไอตัวนี้มา อยากไฟร่างกายอยากปะทะมาครับ ตายปะวะ คิวก็ตายสิ เราต้องหาเนื้อมาให้ได้ สักนิดสักหน่อยครับ อ่าไอตัวนี้นะผมเล็งมาทั้งคืนแล้วนะ ต้องจัดนี่ต้องจัด เวลหนึ่ง ไม่ต้องกลัวตายครับผม สู้ไหวนะ อ้าว อ้าว คัมออน ติดอะไรอ่ะ ติดเหรอ ติดเหรอ จิ้มฟรี โอ้โห ไม่น่าไปแลกเลยนะ โอ้ ให้จิ้มฟรีกันเลยทีเดียวนะครับ use item ทำไมมันต้องลากมาวางด้วย อันนี้ไม่เข้าใจนะ อ่ะ นอนให้เป็น ที่เป็นทางนะครับ เข้าซอกนี้เลยนะครับ ลืมกินอีกแล้ว กินประมาณสี่ชิ้นก็น่าจะเต็มนะ ถ้าผมจำไม่ผิด เดี๋ยวดูมันขึ้นมาก่อนนะ ก็ประมาณห้าชิ้นแล้วกันนะครับ อ่า เกือบเต็มร้อยนะ เราไม่ต้องให้มันเต็มร้อยก็ได้ มันจะเปลืองโดยใช่เหตุนะ โอเค สำหรับ part นี้ก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ ขออภัยที่แบบ ฟาร์มเยอะทำอะไรช้าไปนิดนึงนะ เพิ่งเคยเล่น ครั้งแรกเลยนะครับ ก็ ชอบมากนะ คงติดไปอีกนานครับ โอเค พบกันใหม่ใน part ที่สองนะครับ เร็วๆนี้แน่นอน ครับครั้งนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ